สวัสดีครับอยู่กับ SUPER DIT นะครับ พามาดูเวสป้านะครับ ไม่มีวันตายนะครับ ยิ่งเก่ายิ่งเก็บ สนใจอะไรซ่อมต้องช่างนิดนะครับ ซอยสว่างซอยห้าครับ ใกล้ๆหมูเต๊ะครับ มาชมได้นะครับมาถามช่างได้นะครับ รถเขาโอ้โห มาดูไล่รอบคันนะครับ ทำมาอย่าง สุดจัดเลยนะครับ สวยงามนะครับ ฝีมือช่างนะครับ ทำเดือนนี้ได้ปีหน้าอุ้ยทำเดือนนี้ได้ อีกสองวันนะครับ ทำสีใหม่นะครับเขียว เบาะปาดอย่างเฟี้ยวเลยครับ สวยงามมาก ถึงเวสป้าต้องที่นี่นะครับซอยห้า ซอยสว่าง บายช่างนิด ไฟท้ายยังสวยนะครับ จับไปนะครับ เรื่องอย่างนี้นะครับทำมาใหม่นะครับ ประมาณ สามหมื่นต้นๆนะครับ ทำสีทำอะไรนะครับ รถเก่ามาทำใหม่นะครับ ลมไม้แบบพลาสติกล้อยี่สิบ มี ล้อ อะไรด้วยนะครับ ปูพื้น ผมพลาสติก เบรกด้วยนะครับ ต่อแฮนด์ออดิโออย่างเดียวนะครับ โครเมียมทั้งคันนะครับ รอบคันนะครับละเอียด แต่ก็ใส่ระบบโครเมียมนะครับ เกิดไฟฮีโร่ยังรอเลย อันนี้ไฟเหลี่ยมนะครับหาดูยากนะครับไฟเหลี่ยม ครับ ก่อนจบคลิปนะครับดูรอบคันนะครับ สวยสดนะครับ สุดจัด ที่นี่นะครับ ช่างนิด ดูรอบคันนะครับก่อนจบคลิปนะครับ สวนสัตว์อย่างสวย ก่อนจบคลิปนะครับรอบคันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับซุปเปอร์ดิตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ